โอเคนั้นเหมือนสายฝนนะปลิวไปกับสายลม
ถ่ายรูปกันก่อนดิ ไปไหม ถ่ายตอนนี้แรงมาก อุ๊ยอันนั้นตรงไหนเนี่ย
ไอ้ที่เราเข้ามาเนี่ย
นู้นเรามาสูงขนาดนี้เลยเหรอ
นี้ทางเดินจากสามแยกนะ หลังจากที่ขึ้นมาหัวน้ำตกนะ อันนี้จะไปผาหม้อนะ ก็จะมีสัญลักษณ์เป็นผ้าผูกไว้ จากแยกประมาณ 700 เมตร ปรากฏการณ์สายฝน โค้ง นี่ก็จะเป็นจุด กางเต็นท์ตรงหม้อหินนะ พอดีฝนตกมีลุงด้วย สวยๆ
3 4 Portrait yourself เอา เอาขา
แต่ก็ต้องดูแอดมินเขาอัปเดตอะพี่
เดี๋ยวนะฮะ เอายังเอายัง เอายัง เดี๋ยวนะ
สีเหลืองๆนี่คือสร้อยสุวรรณานะ นี้ก็จะเป็นบริเวณแคมป์หัวน้ำตก ผาหลวง ก็จะเป็นลานหินนะ กางเต็นท์ได้หลายเต็นท์อยู่นะ ใกล้ๆกันก็จะเป็นแอ่งน้ำนะ เล่นน้ำได้ คล้ายๆผาโศกนะแต่ว่าผาโศกจะลึกและยาวกว่านี้ อันนี้ก็จะมีแอ่งเป็นช่วงๆไป หัวน้ำตกอยู่ตรงนู้นนะ แอ่งก็จะมี แอ่งใกล้น้ำตกก็ตรงนี้ด้วย เด็กๆกำลังเล่นน้ำสบาย ตรงนี้ก็พอมีร่มเงาให้ หลบแดดตอนเช้าอยู่นะถ้าร้อน ผูกเปก็พอได้